สวัสดีครับผม Tom NightTingle นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูการเดินทางไปทำงานนะฮะว่าไปยังไงว่าปกติก็จะมาอยู่กรุงเทพแล้วนะครับ เวลาว่างก็จะกลับกรุงเทพเลยนะฮะรอบนี้ก็จะ มีงานอยู่ที่สุรินทร์นะครับ ก็จะบินไปนะมีพรุ่งนี้นะครับ ก็จะไปวันนี้เลยไปเจอกับทีมงานอยู่ที่สารคามนะครับ รอบนี้ก็จะไปประมาณ 7 วันหรือเปล่าครับ สบาย 7 วัน ก็ไม่ได้อยู่บ้าน 7 วันนะฮะ ดีใจไหม7 วัน ตอนนี้ก็จะไปขึ้นเครื่องก่อนนะครับ ผมก็บิน 6 โมงเย็นนะฮะ ก็จะลงที่101นะครับ แล้วก็จะให้ คุณศิลป์มารับนะครับผม จะรอดไหม
ไม่รอด
ที่เรามีใบขับขี่ยัง
มีแล้ว
ได้คะแนนเท่าไหร่ตอนทำอ่ะ
จำไม่ได้เหรอ
นานทำนานแล้วเหรอคะ
อายุครบก็ทำเลยมั้ง
เจอกัน ครับตอนนี้เราก็ถึงสนามบินแล้วนะฮะเมื่อกี้ก็เช็คอินทันพอดีนะครับ เหลือ 6 นาทีนะ ตอนนี้ก็กำลังเดินไป ขึ้นเครื่องนะ เขาบอกว่าเรียกขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้ เรากำลังไปเข้าเกตนะครับผม ถึงเวลาแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ สนามบิน101นะฮะก็จะเดินไปข้างหน้าแล้วก็จะรอสินมารับนะฮะ นะครับ เราเพิ่งลงจากเครื่องนะฮะตอนนี้ก็ถึงสนามบิน101ไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ถึงแล้วนะครับผมมาค่ะ มึงว่าอะไรใส่
ละเอียด
มึงสิไปใส่ มึงสิไปใส่ ฮะ
กับสารคาม
โอ้ติดรถไปน้ำเลยนะ ครับผมก็อันนี้คุณศิลป์ก็มารับนะครับผม ครับแล้วตอนนี้เราก็ถึงสารคามแล้วนะครับ แล้วก็จะเข้ามาหาพี่โอนัทนะครับเพราะว่าเราจะได้นอนนี่นะครับแล้วเพื่อที่จะเตรียมตัวเดินทางไปทำงานที่สุรินทร์พรุ่งนี้นะเดี๋ยวเข้าไปหาพวกเขากันเลยเหมือนกำลังจะอัดเพลงอยู่นะอัดกลองหรือเปล่าเดี๋ยวผมเข้าไปดู ซีรูม
ก็ตามกูอย่างงี้ที่เหลือมึงตามกู
แต่มันไม่รู้ว่าท่อนร้องไง
เพราะให้สินร้องเลย
ครับตอนนี้เราก็ถึงสารคามแล้วนะฮะ มานอนเห็นอีหยังอยู่นี่
ใส่ไปใส่
ไปใส่กับไป
ใส่ไปใส่
โอ้ใส่เบิ้ง
คนวิ่งมองไปเนาะ
โอ้ เจอกันแป๊บเดียวขี้กากขี้กาก สันละคนบาปเนาะขี้กากขึ้นมือเนาะ กำลังฝึกนะฮะ
อ๋อฝึกดนตรี
<laughs> ฝึกคอ ตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินทางไปสุรินทร์นะครับผม
ทอมเที่ยวเตรใช่ไหม
ตรงว่ารถเนี่ย
มันรถยนต์
มาเขาไปมาส่ง
ฮะ FC
ไปมาส่ง ไปหรอวะ
เปลี่ยนไปแล้ว
แม่ครับโอเค
แฟนคลับตัวยง มาแล้วเราจะไปแล้ว
โอเคนะครับตัวยง
อันนี้เปิดหัวไหมได้บ่นี่
บอแล้วไทยธรรมะพุ่นแล้ว
บ่แต่มาสารคาม
แมนถ้าอันละ10 วิ20 วิ
มันขึ้นไหน
อุตพุ่นแล้วไปที่สนามบินแหละ
โอ้ยแค่ตอนนี้อยู่ถึงสารคามแล้วนะครับ
ถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผม อันนี้เป็นวันใหม่แล้ว
ไป รับไอ้แค่ดอน
เราก็จะไปรับทีมงานนะฮะแล้วก็จะไป สุรินทร์นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับร้านช้าง สุรินทร์นะครับผม ถึงแล้ว FC มา นี่ก็ กำลังตั้งเครื่องนะฮะ แม่งกล่องย่างชัด
คมชัด
ชัดหน้าไอ้สัตว์ อันนี้ก็ขั้นตอน check sound นะฮะ
ลีลาข้ามเสีย
ต่อไปก็กินข้าวนะฮะเอาเสร็จแล้ว หิวจนสั่นว่ะ สั่นหิวหรือของขาด โอ้ สุรินทร์
ตัวกูอยู่
เก็บไกลมากเก็บไกลกรุงเทพมาก
โต๊ะ
บ้านในเตยเหยียบเครื่องโซ่
ดีบอก
ห่อ
มือเรีย
เอาเสร็จ ห่อกับแกมหมือแรง
สวัสดีครับตอนนี้กินข้าวนะครับ อันนี้ห่อนะครับต้องกินทั้งห่อ
ห่อครับ ห่อครับกินไม่หมด ถึงที่พักแล้วนะครับผม The Wood นะครับ The Wood อุทัยตลอดเวลาครับ
นี่นะครับ
ห้ามนั่งนะห้ามนั่งนะเพราะมันเป็นที่นอน
เด็กเด็กดูเด็กวันนอกครับมันเล่นเครื่อง อย่างไรเขาเอิน
เครื่องวัด
เครื่องวัดอุณหภูมิ
อุณหภูมิ เอาละท่านสิมดของเพิ่น เอาคือบ่ทอกัน มือเท่าไหร่
มันห่อนมาจำกันไง
เฮ้ยงูแท้วะเต๋า
จะว่า
งูแท้ไก่กับไก่แท้
ไก่แท้นี่สตาร์
ไก่เอามาสตาร์ฟโคตร ที่เสื้อแท้วะ นี่แม่งูไหมนี่แม่กระดูกงูไหม
กิเลียนกิเลียนกิเลียนเนี่ย
สั้นไหนวะสิน มึงขากบอส
เอซี่ครับ โอ้เป็นโรงงาน ล้อ
ถึงห้องพักแล้วนะฮะ สวยงามทีเดียว แต่เหนื่อยมากเลย ถึงแล้วนะฮะเมื่อกี้เดินจักสันวะสิน
สี่ชั้น
4 ชั้น 5 ชั้นนี่แหละฮะ ประมาณ 5 ชั้น โอ้เหนื่อย อันนี้ก็6:40แล้วเราก็จะนอนนะเล่นคอนเสิร์ต 4 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่งออกไป ร้าน 2 ทุ่มครึ่งต้องอาบน้ำแล้วนะฮะเหลือเวลาอีก นิดนึงน่าจะไม่ได้นอน
4 นาที9 บาท
เจ้าหน้าที่เหรอ
9 บาท
โอ้มาแล้วครับมาแล้วฮะต้องชายคนสุดท้ายนะฮะ ถึงปั๊บจักบาทเนี่ย
9 บาท
20 บาทนะครับนาทีละ5 บาท
บาทได้สิ
20แล้วเนาะ
บอกเลยมึงเสียตังค์20 บาทอ่ะ มึงไม่มีตังค์แดกข้าวตลอดชีวิตอ่ะ
เอา
15 บาท
15 บาท
5 บาทเอ้ย
นะครับประหยัด
ค่อยดีขึ้นมาหน่อย
ออกไปลานจารย์มอสครับทำไมเราต้องรีบไปก่อนเวลาครับมันกลัวแบบมีอุบิเหตุหน้างานหรืออย่างนี้หรือเปล่าครับผม
ไม่ครับ
โอ้ยก็เห็นลองกันเนี้ย
เฮ้ย
ตัดมุกว่ะ
เอาไหมเอาไหม
จารย์มอสครับที่เราต้องออกก่อนเวลารีบไปนี่เพื่อแบบกลัวแบบมีเหตุอุบิเหตุอย่างนี้ใช่หรือเปล่าครับผม
อ๋อไม่ครับผม
ทำไมล่ะครับ
รีบไปกินเหล้าครับ
เฮ้ย เซ็ตผมแบบหล่อเท่นะฮะ
เปลี่ยนสลัดที่นอนของเขา
ว่าเราบอกสินยังเสร็จเนาะ
เอาไปส่งตา
เก็บสมุนได้สิ
ของกูเปลี่ยนจากรถรถมือหนึ่งเอามาไหม
อันนี้ก็ถึงร้านแล้วนะฮะก็เราก็ซ้อมรอนะฮะซ้อมรอ
ซ้อมดนตรี
ซ้อมกินเหล้า เอ้ายิ้มให้กับว่ากู ก็อยู่กับจันมอสยอดมือซาวนะครับผม
เริ่มยังพี่
ตั้งสายไหม
ตั้งแล้วครับ
เขาไม่ได้ถาม
นะฮะอันนี้ก็จะมาอยู่หลังเวทีนะครับรอ standby เราต้อง standby ความพร้อม เผื่อมีอะไรฉุกเฉินนะ
ไม่ครับ ต้องเมาก่อนถึงจะทำงานได้
รอบแล้วกันครับ ไม่เห็นยี่ห้อนะโอ้มือสั่นว่ะ เอ็ดยังอ่ะเอ็ดยัง
เช็คว่า
เช็ควอ
เช็คไหนเช็คแบบไหนครับเช็ควอ
บอกกัน บอกกัน
สี่สี่เฮ้เฮ้
เช็ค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 
สวัสดีครับเล่นเสร็จแล้วนะเป็นไงบ้าง
ก็
ส้มไหม
ผมอยู่หน้างานนะผมจะรู้นะ
เล่นแบบไม่ผิดจากต้นฉบับไปสักนิดเลย
เป๊ะเลย
โอ้โหอะไรจะเป๊ะ อ่ะกลับ
เอาแล้วครับบ๊ายบาย
ไม่
ต้นฉบับพวกมึงฟังแผ่นผีเหรอวะ
อันนี้ก็
ส้มปี๊ดส้มปี๊ด
เด็ดเก้
ไปส่งเต๋ากับป้าปางก่อนนะครับไปส่งเต๋ากับป้าปาง
เจ้าไปอยู่เสือเป็นคือเลยนะ
อะไร
ใจ เจ้าไปอยู่เสือเป็นคือเลยอีนาง ความอ้างว้าง มันก็อินหัวเจอ อันนี้ก็เป็นภาษา
ภาษาพูไทยนะ
ภาษาพูไทยนะภาษาแค่ดอกภาษาแค่ดอกนะ
เจอกันงานหน้าครับบ๊ายบาย
กลับแล้วกลับแล้ว
มันจะมีงานหน้าอีก